ปรมาจารย์ขลุ่ยมารตอนที่แปดสิบหก หลานซีเฉินเริ่มเล่าว่าคุณชายเว่ยในคืนนั้นเจ้าหยิบตราพยัคฆ์ทมิฬออกมาสองซีกประกบมันเข้าด้วยกันหลังเข็นฆ่าจนสาสมใจแล้วก็มีสภาพเยี่ยงลูกโนสิ้นแรงใกล้ร่วงหล่นหวังจีได้รับบาดเจ็บจากการคลุ้มคลั่งอาละวาดของเจ้าเช่นกันสภาพของเขาในเวลานั้นไม่ได้ดีกว่าเจ้าสักเท่าไรแต่เขาก็พยายามประคองตัวต้องอาศัยเร้นธุรีช่วยพยุงจนฟื้นยืนได้อย่างมั่นคงถึงอย่างนั้นทันทีเห็นเจ้าเดินโซซัดโซเซจะไปกับเร่งรุดตามเจ้าไปทันทีผู้อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเหลือเพียงไม่กี่คนที่ยังสามารถประคองสติไว้ได้ข้าก็แทบขยับไม่ไหวแล้วได้แต่มองหวังจีที่แทบไม่เหลือพลังปราณเดินกระโผกกระเพกตามหลังเจ้าพอจับตัวเจ้าไว้ได้ก็พาขึ้นเร้นธุรีขี่กระบี่จากไปด้วยกันสองชั่วยามให้หลังพลังปราณของข้าฟื้นคืนรีบกลับไปขอกำลังเสริมที่สกุลหลานข้าเป็นห่วงว่าหากตระกูลอื่นตามหาพวกเจ้าเจอก่อนหวังจีถูกคอนหาว่าสมรู้ร่วมคิดเป็นพวกเดียวกับเจ้าสถานเบาเสื่อมเสียชื่อเสียงให้ต้องด่างพร้อยไปตลอดชีวิตสถานหนักถูกสังหารโดยไม่ปล่อยให้อธิบายข้ากับท่านอาจึงคัดเลือกผู้อาวุโสสามสิบสามท่านที่เคยชื่นชมเอ็นดูหวังจีขี่กระบี่ตามหากันอย่างลับๆอยู่สองวันจึงเจอเบาะแสของพวกเจ้าในเขตอี้หลิงหวังจีพาเจ้าไปซ่อนไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งตอนพวกข้าไปถึงเจ้านั่งนิ่งอยู่บนก้อนหินในถ้ำหวังจีกุมมือเจ้ากำลังถ่ายทอดพลังปราณให้เจ้าได้พร่ำกระซิบพูดกับเจ้าอยู่ตลอดเวลาถึงอย่างนั้นตั้งแต่ต้นจนจบเจ้าก็พูดกับเขาซ้ำๆเพียงประโยคเดียวไสหัวไปไสหัวไปเว่ยอูเชียนรู้สึกลำคอแห้งผากขอบตาแดงเรื่อพูดไม่ออกสักคำส่วนหลานสี่เฉินยังคงเล่าต่อจู่ๆท่านอาของข้าปรากฏตัวตรงหน้าเขาแล้วตวาดลั่นสั่งให้เขาอธิบายหรือเหมือนเขาก็เดาได้แต่แรกได้ว่าจะต้องถูกพวกข้าตามตัวเจอแต่กลับตอบว่าไม่มีสิ่งใดให้อธิบายเรื่องราวก็เป็นเช่นนี้ตั้งแต่เล็กจนโตเขาไม่เคยโต้เถียงข้ากับท่านอาสักครั้งแต่เพื่อเจ้าแล้วหวังจีไม่ได้แค่โต้แย้งท่านอายังชักกระบี่โรมรันกับเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรร่วมสายเลือดจากสกุลหลานแห่งกูสูทำร้ายผู้อาวุโสสามสิบสามท่านที่พวกข้าเชิญมาจนบาดเจ็บสาหัสเว่ยอุเชียนถึงผมตัวเองข้าข้าไม่รู้ข้าไม่รู้เลยจริงๆนอกจากพูดซ้ำๆว่าตนไม่รู้เว่ยเช่นที่อาจพูดพูดคำอื่นได้หลานสี่เฉินข่มกั้นอารมณ์อยู่ครู่หนึ่งและพูดค่อยพูดต่อ รอยแส้ประกาศสิทธิ์สามสิบสามรอยลงโทษทั้งหมดในคราเดียวหนึ่งรอยหนึ่งคนเจ้าน่าจะรู้ว่าตอนเคี่ยนโดนตัวนั้นเจ็บแค่ไหนต้องนอนพักรักษาตัวนานเพียงใดหลังเขาดึงดันส่งเจ้ากลับเนินป่าช้าและต้องไปรับโทษด้วยความเศร้าหมองต้องคุกเข่าอยู่หน้าศิลาจารึกวินัยนานเท่าไหร่ ตอนข้าไปเยี่ยมเขาและบอกว่าคุณชายเว่ยทำผิดมหันต์เหตุใดจะต้องกล้าต้องถลำผิดตามเขาด้วยเขากลับบอกว่าเขาไม่อาจตัดสินชี้ชัดว่าสิ่งที่เจ้าทำนั้นถูกหรือผิดแต่ไม่ว่าถูกหรือผิดเขาแค่ดีรับผลที่ตามมาพร้อมเจ้าตลอดเวลาหลายปีนั้นแม้จะพูดว่าเก็บตัวสำนึกตนแต่แท้จริงแล้วเขาบาดเจ็บสาหัสจนยากจะขยับเขยื้อนว่าต่อให้เป็นเช่นนั้นหลังเขารู้ข่าวการตายของเจ้ายังคงฝืนลากสังขารเช่นนั้นออกไปไม่ว่าอย่างไรก็จะไปดูกับตาเองที่เนินป่าช้าสักครั้งตอนนั้นเขาช่วยเจ้าแล้วพามาซ่อนตัวอยู่ในถ้ำพูดกับเจ้าอย่างไรมองเจ้าเช่นไรต่อหูหนวกตาบอดก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เข้าใจว่าเขาคิดอย่างไรกับเจ้าดังนั้นท่านอาถึงได้โกรธจนยากจะระงับสมัยวังจียังเด็ก เขาเป็นแบบอย่างของลูกหลานในตระกูลพอเติบใหญ่ก็เป็นยอดฝีมือผู้มีชื่อเสียงแห่งสำนักเซียนสง่างามเที่ยงธรรมไม่เคยด่างพร้อยมาทั้งชีวิตความพลาดพลั้งเพียงหนึ่งเดียวในชีวิตนี้ก็คือเจ้าเจ้ากลับบอกว่าเจ้ากลับบอกว่าเจ้าไม่รู้ คุณชายเว่ยหลังเจ้าถูกคาถาอุทิศร่างพากลับมาเจ้าสารภาพความในใจและตามตื้อเขาเช่นไรทุกคืนทุกค่ำคืนเจ้ารบเร้าจะจะเจ้ากลับบอกว่าเจ้าไม่รู้หากเจ้าไม่รู้เหตุใดจึงทำพฤติกรรมเช่นนี้ <coughs> เว่ยเชียนอยากย้อนกลับไปช่วงเวลานั้นและลงมือสังหารตัวเองยิ่งนักเป็นเพราะเขาไม่รู้นั้นเขาจึงกล้าทำพฤติกรรมเช่นนี้อย่างไรเล่า ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกหวาดกลัวจับใจหากหลานหวังจีไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเขาจำเรื่องราวในช่วงหลายวันหลังเกิดเหตุการณ์เลือดล้างเมืองไร้ราตรีเมื่อชาติก่อนไม่ได้หากหลานหวังจีนึกว่าเขารู้ซึ้งถึงจิตใจหลานหวังจีมีต่อเขามาตลอดเช่นนั้นหลังเขาฟื้นกลับมาสิ่งที่ทำลงไปนั้นเล่าจะเรียกว่าอะไร ช่วงแรกเขาใช้พฤติกรรมน่าอับอายพวกนั้นทำเรื่องเช้าโชว์อย่างสุดกำลังเพื่อหลานบังจีรังเกียจตนโดยเร็วที่สุดจะได้จับเขาโยนออกจากแดนเร้นเมฆาจากนั้นต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องพบกันอีกหลานหวังจีไม่มีทางดูไม่ออกว่าแท้จริงแล้วเขามีจุดประสงค์อะไรแต่ถึงกระนั้นอีกฝ่ายกลับยังยืนกรานจะปกป้องเขาไว้ข้างกายไม่ปล่อยให้เจียงเฉิงได้มีโอกาสเข้าใกล้หรือสร้างความลำบากใจให้เขาเวลามีคำถามก็ยินดีตอบเวลาขอร้องก็สนองให้ตามใจนับร้อยให้อภัยนับพันกระทั่งเผชิญหน้ากับการหยอกเย้ากลั่นแกล้งอย่างต่ำช้าสารพัดรูปแบบจากเว่ยอู่เชียนก็ยังสามารถควบคุมตนให้อยู่ในขนบไม่ออกนอกกรอบ เช่นนั้นเมื่อครู่ตอนอยู่ในโรงเตี๊ยมที่จู่ๆอีกฝ่ายผลักเขาออกหรือจะเป็นเพราะนึกว่าเขาทำไปด้วยนึกสนุกเพียงชั่ววูบเว่ยอู่เชียนทำใจคิดต่อไม่ไหวจริงๆจึงพุ่งออกจากศาลเจ้าแม่กวนอิมทันทีผู้บำเพ็ญเพียรหลายคนถลันมาดักหน้าเขาไว้ก่อนจินกวงเยาจะพูดขึ้นคุณชายเว่ยข้าเข้าใจในความร้อนใจของเจ้าเวลานี้เว่ยอู่เชียนแค่อยากพุ่งกลับโรงเตี๊ยมมาอยู่ข้างกายหลานวังจีเพื่อสารภาพความในใจไปเรื่อยเจื่อย เขาฟาดฝ่ามือใส่หลวงจีนสองรูปที่ตั้งใจจะขัดขวางพรางตวาดลั่นเจ้าเข้าใจกับผีน่ะสิหลังซัดไปหนึ่งฝ่ามือก็มีกระโจนเข้ามาอีกเจ็ดแปดคนเบื้องหน้าเว่ยอุเชียนจึงดำทะมึนในบัดดลส่วนจินกงยาวอยู่ด้านข้างยังคงมุ่งมั่นจะพูดต่อให้จบข้าแค่อยากบอกเจ้าว่าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนกลับไปก็ได้หากคนกวงจินมาเขาก็มาถึงแล้ว หานกวงจินของเจ้าเขามาถึงแล้วรังสีกระบี่สีฟ้าเย็นเยียบดูดน้ำแข็งสายหนึ่งพุ่งลงจากฟากฟ้าเสียงกรีดแหลมบีบคั้นฝูงชนที่โอบล้อมรอบเว่ยอุเชียนให้ถอยร่นก่อนจะลอยกลับไปอยู่ในมือคนผู้นั้น หลานวังจีพริ้วกายลงมายืนหน้าศาลเจ้าแม่กวนอิมอย่างไร้ซุ้มเสียงและมองเว่ยอุเชียนคราหนึ่งสีหน้าไม่ได้ผิดแผกกับเมื่อก่อนแต่ด้วยความตื่นเต้น ทำให้ถ้อยคำเว่ยเชียนอยากพรั่งพรูออกมาพลันกลืนหายลงท้องไปสิ้นกล้ามเนื้อช่วงท้องบีบแน่นเกร็งกระดูกได้แต่พึมพำว่าหลานจ้าน เมื่อครู่จินหลิงฟังคำพูดของหลานสีเฉินจนตกตะลึงทันทีที่เห็นหลานหวังจีมาขันมองด้วยความลิงโลดแต่พอเห็นแววตาของเขากับเว่ยอุเชียนยามทั้งสองสบตาการสีหน้าเด็กหนุ่มพลันเปลี่ยนเป็นพิลึกพิลั่นจินกงเหยาถอนใจดูสิข้าบอกแล้วคุณชายเว่ยอยู่ที่นี่หันกวงจินจะต้องตามมาแน่หลานหวังจีพลิกข้อมือข้างที่ถือกระบี่เร้นธุรีขณะจะลงมือจินกงเหยากลับหัวเราะหานกวงจินทางนี้เจ้าถอยหลังไปห้าก้าวจะดีกว่าเว่ยเช่นรู้สึกเจ็บจี๊ดบริเวณต้นคอมาจะพลันหลานซีเฉินจึงรีบกระซิบบอกระวังอย่าขยับสายตาหลานวังจีจับจ้องบริเวณลำคอของเว่ยอุเชียนใบหน้าเปลี่ยนเป็นซีดเผือกสายพินสีทองบางเฉียบจนแทบมองเห็นเส้นหนึ่งพันรอบคอเว่ยอูเชียนสายพินเส้นนี้บางมากเพียงซ้ำยังเคลือบด้วยสีชนิดพิเศษทำให้ยากจะมองเห็นด้วยตาเปล่าผนวกกับเมื่อครู่เว่ยอูเชียนสับสนว้าวุ่นใจย่อมไม่มีกระจิตกระใจระวังสิ่งใดจะถูกอีกฝ่ายพันรอบจุดตายไว้ได้ เว่ยเฉินพูดขึ้นหลานจ้านอย่าเจ้าเจ้าอย่าถอยนะแต่หลานบางจีพลันถอยหลังห้าก้าวโดยไม่ลังเลสักนิดจินกวงเยาจึงเอ่ยยอดเยี่ยมถัดไปกระเชิญเจ้าเก็บกระบี่เร้นทรีเข้าฝักด้วยเสียงจิ้งดังขึ้นหลานบางจีทำตามทันทีเว่ยเฉินถึงกับตวาดอย่างเกรี้ยวกราดเจ้าอย่าได้คืบ จะเอาศอก จินกงเหยากล่าวว่ายังข้านะหรือเรียกว่าได้คืบจะเอาศอกถัดไปข้าจะยังให้หันกวงจินลงมือผนึกชีพจรปราณของเขาเองเช่นนั้นจะเรียกว่าอะไรดีล่ะเว้ยเช่นพูดอย่างเดือดดาลเจ้าเจ้าเจ้ายังไม่ทันกล่าวจบความเจ็บปวดอันเกิดจากเนื้อหนังถูกกรีดกันแล่นขึ้นจากลำคอก่อนของเลี้ยวจะไหลลงจากลำคอของเว่ยอู่เชียน ใบหน้าหลานเมื่อกี้พลันขาวซีดจินกวงเหยาเอ่ยเขาจะไม่ฟังคำพูดข้าได้อย่างไร เอ่ยเอ่ยเนี่ยจินกวงเหยาเอ่ยเขาจะไม่ฟังคำพูดข้าได้อย่างไรคุณชายเว่ยเจ้าไม่คิดบ้างหรือว่าชีวิตของเขาแขวนอยู่ในกำมือข้าหลานบางจีพูดเน้นทีละคำอย่าแตะต้องเขาจินกวงเหยากล่าวเช่นนั้นหางกวงจินคงรู้หน้าคนทำเช่นไรเพียงชั่วครู่เดียวหลานบางจีพูดขึ้นว่าได้หลานสีเฉินถอนใจเฮือกหนึ่งหลานบางจีเงื้อมือขึ้นฟาดลงไปดังหนักสองทีจัดการผนึกชีพจรปราณของตัวเองจินกวงเหยายิ้มบางเลยเอ่ยเสียงเบาแบบนี้ช่าง หลานวังจีจ้องพวกเขาก็เหม็งปล่อยเขาเว่ยเฉินกลับพูดขึ้นหลานจ้านข้ามีอย่างบางอย่างจะพูดกับเจ้าจินกงเยาขัดขึ้นว่ามีอะไรไว้ค่อยคุยกันทีหลังเว่ยเชียนค้านว่าไม่ได้ด่วนมากจินกงเยากล่าวว่าฉะนั้นเจ้าก็พูดทั้งอย่างนี้นี่เถอะเดิมทีจินกงเยาแค่พูดไปอย่างนั้นเองแต่ใครจะรู้เว่ยเชียนกลับตอบรับขึ้นมาจริงๆเอาอย่างนั้นก็ได้ว่าแล้วเว่ยเชียนตะโกนสุดเสียง หลานจ้านหลานวังจีหานกวงจินข้าเมื่อครู่ใจจริงข้าอยากขึ้นเตียงกับเจ้านะฮะฮะฮะ ทันทีจินกงเหยาเผลอปล่อยมือสายพินก็คลายออกความรู้สึกเจ็บแปลบบนลำคอหายวับไปในพริบตาเว่ยเชียนถึงกับโผเข้าหาหลานวังจีอย่างทนรอไม่ไหวถ้อยคำสะท้านฟ้าสะเทือนดินประโยคเมื่อครู่ของเว่ยอู่เชียนเป็นเหมือนฟ้าผ่าลงตรงกลางศีรษะทำให้จนป่านนี้สติหลานหวังจียังไม่กลับเข้าร่างใบหน้าที่เคยสงบนิ่งปราศจากคลื่นอารมณ์มาตลอดจู่ๆปรากฏแววงุนงงสับสนอย่างหาได้ยากยิ่งเขาไม่ใช่เพิ่งถูกเว่ยเชียนใช้สองแขนโอบกอดเอวไว้แน่นไม่ยอมปล่อยเช่นนี้เป็นครั้งแรกในคราวนี้ร่างกายของหลานวังจีราวกับกลายเป็นท่อนไม้ทึมทื่อท่อนหนึ่งแข็งทื่อไปทั้งร่างจนไม่รู้จะเอามือทั้งสองข้างไปวางไว้ที่ใด เว่ยเชียนเอ่ยขึ้นอีกหลานจ้านที่ข้าพูดเมื่อครู่เจ้าได้ยินชัดหรือยังหลานวังจีขยับริมฝีปากครู่หนึ่งจึงพูดขึ้นเจ้า เขาเป็นคนพูดสั้นๆเดียวได้ใจความเสมอเฉียบขาดหมดจดไม่เคยอึกอักบัดนี้เขาก็พูดขาดขาดหายหายคล้ายกำลังลังเลเป็นอย่างมากผ่านไปสักพักจึงกล่าวเมื่อครู่เจ้าบอกว่า หลานวังจีคล้ายอยากยืนยันอีกครั้งว่าไม่ครู่ตนไม่ได้หูแว่วแต่สำหรับเขาแล้วคำพูดทำนองนี้เอ่ยยากเสียยิ่งกว่ายากเว่ยเชียนกลับพูดอีกครั้งโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยจะข้าบอกว่าใจจริงข้าอยากขึ้น <laughs> หลานสี่เฉินที่ยืนอยู่ข้างๆกำมือขวายกมือขึ้นจดริมฝีปากหลังคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ถอนใจคุณชายเว่ย เจ้ากล่าวคำพูดนี้ได้ถูกเวลายิ่งนักช่างเข้ากับสถานการณ์ดีแท้ เว่ยอูเชียนกล่าวคำขอโทษโดยไร้ซึ่งความจริงใจข้าต้องขออภัยประมุขหลานถึงเป็นชั่วแค่อึดใจแต่ข้าก็ทนรอต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆจินกงเหยาก็เหมือนทนรอต่อไปไม่ไหวแล้วเช่นกันที่หันไปถามจางขุดไม่เจออีกหรือหลวงจีนรูปหนึ่งตอบว่าท่านประมุขตอนนั้นท่านฟังลึกเกินไปใบหน้าจินกงเหยาประเดี๋ยวเขียวประเดี๋ยวซีดไม่น่ามองเป็นที่สุดแม้จะเป็นเช่นนี้เขาก็ไม่ได้ดุด่าบริวารเพียงสั่งว่าเร่งมือหน่อย ยังไม่ทันขาดคำทันใดนั้นมีฟ้าแลบขาวโพลนวาบหนึ่งผ่านไปครู่นี้เกิดเสียงฟ้าร้องจินกวงเหยาหันไปมองสีหน้าอึมครึมลงเล็กน้อยชั่วอึดใจต่อมาหยาดฝนก็โปรยปลายกลางอากาศเว่ยเชียนจับหลานวังจีไว้เดิมทีคิดจะระบายถ้อยคำนับพันนับหมื่นที่สุมแน่นเต็มอกออกมาแต่ว่าสายฝนเย็นเฉียบตกลงบนหน้าทำให้เขาใจเย็นขึ้นบ้าง จินกุงเหยาพูดกับหลานซีเฉินว่าเจออูจินฝนตกแล้วเข้าไปหลบฝนกันก่อนเถอะแม้หลานซีเฉินจะถูกควบคุมตัวอยู่ในกำมือจินกวงเหยาแต่จินกวงเหยายังคงปฏิบัติต่อหลานซีเฉินด้วยความสุภาพมีมารยาทดังเดิมไม่มีหยาบคายใส่แม้แต่น้อยพฤติกรรมไม่ต่างกับในอดีตออกจะเกรงใจเป็นพิเศษด้วยซ้ำดังนั้นต่อให้ไม่พอใจแต่ก็ไม่อาจระเบิดอารมณ์ใส่เขาดังคำกล่าวที่ว่าไม่อาจยื่นมือตบหน้าคนที่กำลังยิ้มแย้มยิ่งไปกว่านั้นเดิมทีหลานซีเฉินก็ไม่ใช่คนเจ้าอารมณ์อยู่แล้ว จินกวงเหยาข้ามธรณีประตูก้าวนำเข้าไปในตำหนักประธานก่อนคนอื่นจะตามเดินตามเข้ามาเว่ยเชียงกับหลานหวังเจเคยเข้ามาแล้วเมื่อตอนกลางวันภายในตำหนักประธานหลังนี้โอ่โถงกว้างขวางผนังแดงลวดลายทองสีสดดุจของใหม่เห็นได้ชัดว่ามีคนบรรจงเก็บกวาดดูแลอยู่เป็นประจำเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรและหลวงจีนพวกนั้นช่วยกันขุดดินอยู่หลังตำหนักไม่รู้ขุดลึกเพียงใดแต่จนป่านนี้ยังขุดไม่เจอของที่จินกวงเหยาฝังไว้สักทีครั้นเว่ยเชียนเงยหน้ามองโดยไม่เจตนากลับต้องตกตะลึงงันรูปสลักเจ้าแม่กวนอิมวิจิตรการตาบนแท่นสักการะเมื่อเทียบกับรูปสลักเจ้าแม่กวนอิมทั่วไปแล้วดูเมตตาปราณีน้อยกว่าหลายส่วนทว่างดงามเฉิดฉันมากกว่าหลายเท่าถึงกระนั้นสิ่งที่ทำเขาตกตะลึงก็คือพระพักตร์ของรูปสลักเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้ให้ความรู้สึกคุ้นเคยคล้ายใครคนหนึ่งไม่ใช่ว่าเหมือนจินกวงเหยาที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเขาหรอกเหรอมองผ่านๆยังไม่เท่าไรแต่เมื่อลองเทียบกับจินกวงเหยาจะพบว่ายิ่งดูก็ยิ่งละม้ายคล้ายคลึงกันกว่า ห้าถึงหก ส่วนเว่ยอูเชียนคิดในใจจินกวงเหยาหลงตัวเองขนาดนี้เชียวหรือนั่งแท่นครองตำแหน่งผู้บัญชาการเซียนร้อยตระกูลยังไม่พอยังจะแกะสลักรูปเคารพหน้าตาเหมือนตัวเองไว้ให้คนนับหมื่นจุดธูปบูชาหรือว่านี่เป็นการฝึกวิชามารสักอย่างที่ข้าไม่รู้ จู่ๆเสียงหลานวังจีก็ดังขึ้นข้างหูเว่ยอูเชียนว่านั่งสิความคิดเว่ยอูเชียนถึงดึงกลับมาทันทีหลานวังจีหาเบาะรองนั่งจากในศาลเจ้าแห่งนี้มาสี่ใบส่งให้หลานสี่เฉินกับจินหลิงสองใบอีกสองใบเป็นของเว่ยอูเชียนกับเขา แต่เพราะเหตุใดก็สุดจะรู้ได้หลานสี่เฉินกับจินหลิงต่างก็จะเบาะรองนั่งออกห่างไปทางอีกฟากหนึ่งไม่นานซ้ำจะทอดตามมองไปไกลพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย พวกจินกวงเหยาอ้อมไปยังหลังตำหนักแล้วเพื่อตรวจดูสถานการณ์การขุดหาของส่วนเว่ยอูเชียนจูงหลานหวังจีมานั่งบนเบาะไม่รู้เพราะจิตใจยังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรืออย่างไร หลานหวังจีถูกเขาจูงด้วยท่าทางโงนเงียนเหมือนหย่อนกายลงข้อลงค่อยนั่งนิ่งได้ด้านเว่ยอูเชียนสงบใจได้เล็กน้อยขณะและกำลังเพ่งมองไปหน้าหลานหวังจีหลานหวังจีหลุบตาทำให้มองอารมณ์ไม่ออกเว่ยอูเชียนรู้ว่าลำพังคำพูดไม่กี่ประโยคไม่ครู่เกรงว่าหลานหวังจียังคงไม่เชื่อเขาในเมื่อถูกคนโฉดชั่วเนื่องรู้ความจริงทรมานอย่างช้าๆด้วยรอยยิ้มมานานถึงเพียงนี้การที่อีกฝ่ายไม่เชื่อย่อมไม่ใช่เรื่องแปลก เมื่อคิดมาถึงตรงนี้เว่ยเชียนก็รู้สึกแน่นตื้อที่กลางอกปวดใจจนสั่นสะท้านไม่กล้าคิดต่อให้ลึกซึ้งมากไปกว่านี้รู้เพียงต้องให้ยากระตุ้นหลานวังจีอีกนิดหลานจ้านก็จะย่องมองข้าสิเขาเอ่ยน้ำเสียงมีอาการเกร็งเล็กน้อยหลานวังจีตอบว่าอืม เว่ยเชียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่งและค่อยพูดเสียงเบาความจำข้าแย่มากจริงๆมีเรื่องราวในอดีตมากมายหลายเรื่องที่ข้าจำไม่ได้ รวมถึงเหตุการณ์ในเมืองไร้ราตรีในคราวนั้นด้วยหลายวันนั้นที่แท้มีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้างข้าจำไม่ได้เลยเมื่อได้ยินเช่นนั้นหลานวังจีก็เบิกตาโตเล็กน้อยเว่ยเชินยื่นสองมือออกจับบาดสองข้างของอีกฝ่ายไว้แน่นและพูดต่อทว่าทว่าเริ่มตั้งแต่ตอนนี้คำพูดที่เจ้ากล่าวกับข้ารวมถึงเรื่องที่เคยทำข้าจดจำไม่ลืมแม้แต่เรื่องเดียวเว่ยเชินพูดต่อเจ้าดีเป็นพิเศษข้าชอบเจ้า หรือพูดอีกอย่างคือมีใจให้เจ้ารักเจ้าอยากให้เจ้าอยู่ห่างจากเจ้า อยู่ห่างจากเจ้าไม่ได้ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอย่างไรก็ตามข้าอยากร่วมล่ากับเจ้าข้าอยาก ข้าอยากร่วมล่ารัตติกาลกับเจ้าไปชั่วชีวิตเว่ยเจี้ยนชูสามนิ้วชี้ฟ้าชี้ดินและชี้ใจและอยากขึ้นเตียงกับเจ้าทุกวันข้าสาบานว่าข้าไม่ได้เกิดนึกสนุกชั่ววูบและไม่ได้จะหยอกเย้าเจ้าเล่นแต่อย่างก่อน และยิ่งไม่ได้เป็นเพราะซาบซึ้งในบุญคุณเจ้าสรุปคือไม่มีความคิดซับซ้อนใดๆทั้งสิ้นข้าแค่ชอบเจ้ามากจริงๆชอบถึงขั้นอยากขึ้นเตียงกับเจ้านอกจากเจ้าก็ไม่ต้องการใครอีกแล้วต้องเป็นเจ้าเท่านั้นเจ้าจะทำอะไรกับข้าก็ได้ตามแต่เจ้าต้องการถูกใจไปไหนก็ทำเลยข้าชอบทำไหนขอเพียงยินดีร่วมทำกับข้า ขอเพียงเจ้ายินดีร่วมทำกับข้าพูดยังไม่ทันจบก็มีกระแสโชคลมแรงพัดมาวูบหนึ่งดับเทียนในศาลเจ้าแม่กวนอิมไปเป็นทิวแถวในขณะที่ไม่รู้ตัวจนผลปรอยก็กลายเป็นพายุโคมไฟที่แกว่งไกวซนกันอยู่นอกศาลเจ้าแม่กวนอิมเปียกฝนจนดับมอดนานแล้วรอบกายยังตกความมืดอย่างฉับพลันเว่ยอูเชียนทรงเสียงไม่ออกอีกแล้วด้วยท่ามกลางความมืดมิดหลานเมื่อจีกอดเขาแน่นพร้อมปิดปากเขาลมหายใจหลานวันจีปั่นป่วนถี่กระชั้นและขณะกระซิบข้างหูเว่ยเชียนในเสียงแหบพร่ามีใจให้เจ้าเว่ยเชียนกอดอีกฝ่ายไว้แนบแน่นใช่หลานวังจีรักเจ้าอยากได้เจ้าเว่ยเชียนตอบเสียงดังฟังชัดว่าใช่หลานวังจีพูดต่ออยู่ห่างจากเจ้าไม่ได้นอกจากเจ้าก็ไม่ต้องการใครอีกแล้วต้องเป็นเจ้าเท่านั้นเขาทวนคำพูดที่เว่ยเชียนกล่าวกับเขาทุกถ้อยคำทั้งเสียงและร่างกายล้วนแต่สั่นเทาทำให้เว่ยเชียนรู้สึกราวกับอีกฝ่ายจวนจะร้องไห้ออกมาเต็มที่ เต็มที ทุกครั้งที่เอ่ยคำฝ่ามือที่โอบเอวเว่ยอูเชียนจะรัดแน่นขึ้นทีละน้อยเว่ยเชียนถูกกอดแน่นจนเจ็บแต่กลับกวัดแขนกอดแผ่นหลังหลานวังจีแน่นขึ้นไม่แพ้กันจนตัวเองแทบหายใจไม่ออกว่ายังคงเกาะหนึบราวกับตังเมจิตเจ็บใจด้วยอาจออกแรงกอดให้แน่นกว่านี้ไม่ว่าอะไรก็ล้วนแต่มองไม่ชัด หน้าอกของพวกเขาแนบชิดกันหัวใจสองดวงอยู่ใกล้กันจนไร้ช่องว่างเว่ยเชียนรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าหัวใจของหลานวังจีกำลังเต้นอย่างบ้าคลั่งความร้อนรุ่ม ลุกลามไปทั้งใจยังมีหยดน้ำตาหยดหนึ่งร่วงบนลำคอของเขาและเลื่อนหายไปอย่างไร้ซุ้มเสียงจนไม่แน่ใจว่าตนเข้าใจผิดไปเองหรือไม่ในเวลานี้เองเสียงฝีเท้าเดินเข้าตำหนักหน้าด้วยความเร่งรีบดังมาระลอกหนึ่งจินกวางเหยาซึ่งพาผู้มาเป็นเพียรหลายคนไปตรวจดูด้านหลังตำหนักย้อนกลับมาแล้วหลวงจีนสองรูปเดินฝ่าลมแรงหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาต้องใช้พละกำลังมหาศาลกว่าจะปิดประตูศาลเจ้าได้อีกครั้งตามด้วยขัดดานหนักอึ้งจินกวงเหยานำยันอัคคีออกมาเป่าเบาๆทีเดียวยันกระดาษพลันแผดเผาแล้วชมันจุดเทียนแดงใหม่อีกครั้งแสงเทียนสีเหลืองนวลอันแสนริบหรี่เหล่านี้กลายเป็นความสว่างไสวเพียงหนึ่งเดียวท่ามกลางสายฝนรัตติกาลทันใดนั้นกับเสียงเคาะก๊อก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 กระจ่างชัดเจนสองทีดังมาจากนอกประตู มีคนมาเคาะประตูผู้ที่อยู่ในศาลเจ้าทุกคนตื่นตัวและมองไปทางประตูหลวงจีนสองรูปที่เฝ้าประตูอยู่มีสีหน้าเหมือนพบศัตรูตัวฉกาจเล็งกระบี่ไปที่ประตูอย่างไร้ซุ้มเสียงขณะจินกงเหยาถามอย่างเยือกเย็นว่านั่นใครอ่ะ คนนอกประตูเอ่ยขึ้นท่านประมุขข้าน้อยเองเสียงซูเซอร์ จินกวงเหยาส่งสัญญาณมือหลวงจีนสองรูปนั้นจึงปลดดานประตูก่อนซูเซอร์จะหอบเอาฝนโหมกระหน่ำเข้ามาข้างในแสงไฟเหนือเทียนแดงที่เรียงรายถูกลมฝนพัดพายวูบไว้ประเดี๋ยวมืดประเดี๋ยวสว่างหลวงจีนสองรูปรีบหับประตูกลับดังเดิมซูเซอร์เปียกฝนจนชุ่มโชกไปทั้งตัวสีหน้าเย็นเยียบหนาวจะเยือกจนปากเป็นสีม่วงมือขวาถือกระบี่มือซ้ายหิ้วร่างคนหนึ่งเดินเข้ามาขณะจะโยนร่างคนคนนั้นทิ้งลงกับพื้นพลันเหลือบเห็นเว่ยเชียนกับหลานหวังจีนั่งตัวติดกันอยู่บนเบาะรองนั่งเมื่อไม่นานมานี้ซูเซอร์พลาดท่าครั้งใหญ่ให้สองคนนี้จึงหน้าเปลี่ยนสีทันควันเขาพลันชักกระบี่ออกมาพร้อมเฉลียงมองจินกวงเหยาครั้นเห็นจินกวงเหยานิ่งเฉยเหมือนไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นจึงรู้ได้ทันทีว่าเวลานี้คนทั้งสองถูกคุมตัวไว้แล้วซูเซอร์ถึงค่อยสงบใจลงได้จินกวงเหยาถามว่าเกิดอะไรขึ้นซูเซอร์กล่าวข้าบังเอิญเจอเขาระหว่างทางคิดว่าน่าจะมีประโยชน์จึงฉวยโอกาสจับตัวมา จินกงเหยาเดินไปก้มลงมองใกล้ๆและถามว่าเจ้าทำร้ายเขาบาดเจ็บหรือซูเซอร์ตอบมิได้บาดเจ็บเพียงแต่ตกใจจนหมดสติไปเท่านั้นเขาพูดพร้อมโยนร่างคนผู้นั้นลงบนพื้น จินกงเหยากล่าวเตือนว่าหมินซ่านเจ้าอย่าลงมือหนักถึงเพียงนี้ห้ามทำเขาตกใจหรือเลือดตกยางออกเด็ดขาดซูเซอร์ตอบรับว่าขอรับเขาหิ้วตัวคนที่ตนนำมาโยนทิ้งไว้ไม่ครู่ขึ้นนำไปวางข้างกายหลานสีเฉินอย่างระมัดระวังหลานสีเฉินจับจ้องคนผู้นี้ไม่วางตาพร้อมรวบผมเปียกชื้นที่ปรกหน้าขึ้นดูคนที่ตกใจจนเป็นลมหมดสติผู้นี้คือเนียวายซางอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดอีกฝ่ายน่าจะพักเพิ่งพักฟื้นที่ป้อมบงกชจนหายดีแล้วและอยู่ในระหว่างเดินทางกลับชิงเหอก่อนจะถูกซูเซอร์ดักจับตัวมา หลานสีเฉินเงยหน้าถามเหตุใดเจ้าต้องจับตัวไว้สั่งมาด้วยจินกวงยาวบอกมีประมุขตระกูลอยู่ในกำมือเพิ่มขึ้นอีกคนย่อมสามารถทำให้คนอื่นๆหวาดกลัวกว่าเดิมแต่พี่รองโปรดวางใจท่านก็รู้ว่าในอดีตข้าบัตรต่อเนไว้สั่งอย่างไรเมื่อถึงเวลาข้าปล่อยตัวพวกท่านโดยไม่ให้ได้รับบาดเจ็บใดๆทางสิ้นหลานสี่เฉินกล่าวเสียงเรียบข้าควรเชื่อเจ้าอย่างนั้นหรือจินกวงเย้าเอ่ยว่าแล้วแต่ท่านเถอะจะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจถึงอย่างไรพี่รองก็ไร้ทางเลือกอื่นอยู่ดีในเวลานี้เอกซูเซอร์สายตาเย็นเยียบไปทางเว่ยอุเชียนกับหลานหวังจีเขาเค้นเสียงร้องฮือแล้วกล่าวว่า หานกวงจินปรมาจารย์ขลุ่ยมารคิดไม่ถึงจริงๆว่าพวกเราได้พบกันอีกเร็วขนาดนี้ไม่นำสถานการณ์ยังกลับตาลปัตรเป็นอย่างไรความถึกยามนี้เป็นเช่นไรบ้างหลานหวังจีไม่พูดสิ่งใดสักคำแต่ไหนแต่ไรมาเขาไม่เคยสนใจถ้อยคำยั่วยุไร้สาระประเภทนี้อยู่แล้วส่วนเว่ยอุเชียนคิดในใจกับตาลปัตรที่ไหน ตอนอยู่บนเนินป่าช้าพวกเจ้าวิ่งหนีหมดท่าบัดนี้พวกเจ้ายังวิ่งหนีให้หมดท่าไม่ใช่หรือแต่ซูเซอร์คงอัดอั้นมานานหลายปีไม่ต้องถูกคนใดปลุกเร้าก็สามารถมีเพลิงโทสะลุกโชนจะพูดเองเออเองได้เขามองสำรวจหลานหวังจีรอบหนึ่งก่อนจะถากถางจนป่านนี้แล้วจังหวังท่าสงบนิ่งเยือกเย็นได้อยู่อีกหรือกะจะวางมาสง่างามไปจนถึงเมื่อไหร่หลานหวังจียังคงนิ่งเงียบไม่เอ่ยคำหลานสีเฉินกลับเป็นฝ่ายพูดแทนเขาประมุขสูช่วงที่เจ้าศึกษาศิลปวิชาอยู่ในสำนักสกุลหลานแห่งกูซูของข้าพวกข้าไม่เคยปฏิบัติต่อไม่ดีต่อเจ้าเหตุใดเจ้าจึงจ้องเล่นงานหวังจีด้วยเซลเซอร์พูดขึ้นข้าหรือจะกล้าจ้องเล่นงานคุณชายรองสกุลหลานผู้มีพรสวรรค์เป็นที่น่าภาคภูมิใจมาแต่เยาว์วัยข้าเพียงรู้สึกขัดหูขัดตากระท่าทางประหนึ่งนึกว่าตนวิเศษวิโสของเขาก็เท่านั้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เว่ยเฉินได้รู้ว่าความชิงชังของคนผู้หนึ่งสามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลถึงกระนั้นก็อดรู้สึกพิศวงไม่ได้จึงเอ่ยว่าหานกวงจินเคยพูดว่าเขารู้สึกตัวเองวิเศษวิโสอย่างนั้นหรือถ้าจำไม่ผิดคำสอนประจำสกุลหลานแห่งกูซูมีข้อห้ามหยิ่งผยองอวดดีข้อนี้อยู่มิใช่หรือจินหลิงขัดขึ้นจะรู้เนื้อหาคำสอนประจำตระกูลสกุลหลานแห่งกูซูได้อย่างไรเว่ยเจิ้นลูบปลายคางคัดเยอะจนจำได้จินหลิงโพร่งถามอยู่ดีเจ้าจะคัดคำสอนประจำตระกูลของสกุลหลานแห่งกูซูไปเพื่อไรเจ้าไม่ใช่เด็กหนุ่มอยากพูดเจ้าไม่ใช่คนในตระกูลเขาสักหน่อยแต่คำพูดยังไม่ทันได้หลุดจากปากหนักได้ว่าไม่ถูกต้องจึงต้องเก็บถ้อยคำเหล่านั้นไว้ด้วยสีหน้าดำทะมึนเว่ยเจิ้นพูดกลัวหัวเราะคงไม่ใช่เพราะหานกวงจินมีสีหน้าเย็นชามันแต่เด็กจึงให้ประมุขซูคิดเช่นนี้หรอกกระมังหากเป็นแบบนั้นจริงๆก็ไม่ยุติธรรมต่อหานกวงจินเอาเสียเลยเห็นเห็นกันอยู่ว่า ไม่ว่ากับใครเขาล้วนแต่มีสีหน้าเช่นนี้ประมุขซูเจ้าควรดีใจที่เจ้าไม่ได้อยู่ศึกษาศิลปะวิชาที่สกุลเจียงแห่งอินเมิ่งซูซูถามอย่างเย็นชาเพราะเหตุใดอูเวยอูเชียนบอกไม่เช่นนั้นเจ้าคงถูกข้าทำให้โมโหจนตายไปนานแล้วนะสิสมัยข้าเป็นเด็กทุกวันข้ารู้สึกจริงๆนะว่าตัวเองเป็นสุดยอดอัจฉริยะที่ใต้หล้าต้องตื่นตะลึงวิเศษเหนือชั้นของแท้ที่สำคัญข้าไม่ได้แค่รู้สึกเช่นนี้ในใจแต่ข้ายังเที่ยวพูดไปทั่วอีกด้วยเส้นเลือดบนหน้าผากซูเซอร์ถึงกับปูดโปนหุบปากเหนียวนี้นะ จบตอนกันนะครับขอบคุณครับ